คืบหน้าล่าสุดสำหรับประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 ใครรอกันบ้าง คอมเมนต์ด่วนเลยนะคะ วันนี้อัปเดตให้ฟังล่าสุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนที่กำลังรอคอยในส่วนของเงินประกันรายได้ชดเชยนะคะ ส่วนต่างยางพารานั่นเองนะคะ เฟส 4 เนาะซึ่งเขาก็จะเริ่มโครงการพร้อมๆกันกับประกันรายได้ข้าวไร่ละ 1,000 บาทของข้าวนั่นเองนะคะ แล้วก็พืชไร่อื่นๆนะคะ ส่วนยางพารานั้นก็คือเรียกได้ว่าล่าช้าที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรอัปเดตความล่าสุดถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้บุ๋มติดตามมาให้ค่ะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปดีๆมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 4 หรือว่าเฟส 4 นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะรัฐบาลอยู่ระหว่างพิจารณาความช่วยเหลือชาวสวนยางนะคะ ก็มอบหมายให้กยท.นะคะ หรือว่าการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำรายละเอียดโครงการประกันรายได้ระยะที่ 4 นะคะพร้อมกับปล่อยสินเชื่อหมุนเวียนสำหรับผู้ประกอบการไม้ยางเข้าเสนอครม.นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่านำรายละเอียดเข้าครม.แล้วก็โดนตีกลับออกมา ให้ไปแก้ไขรายละเอียดใหม่กันอีกรอบนะคะ ซึ่งเมื่อล่าสุดค่ะ 22 กุมภาพันธ์ 66 นะคะ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ เขาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับการติดตามสถานการณ์ทั้งผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรนะคะ และมีมาตรการหรือว่าแนวทางช่วยเหลือให้เกษตรกรมีระดับรายได้ที่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ พร้อมกับมีมาตรการคู่ขนานเพื่อให้เกิดการดูแลสินค้าการเกษตรแต่ละชนิดอย่างรอบด้านนะคะ อย่างเช่นเดียวกันกับพืชไร่ต่างๆ หรือว่าข้าวนั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะ รัฐบาลก็อยู่ระหว่างพิจารณาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคายางที่ปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.นะคะ ก็ได้ระบุในรายงานภาวะเศรษฐกิจไตรมาสที่ 4/65 ถึงยางพารา ราคายางพารานั่นเองนะคะ ที่ปรับตัวลดลงเนี่ยร้อยละ 3.7 เลยนะคะ โดยที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 66 นะคะ ได้รับทราบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอเกี่ยวกับการดำเนินการตามมติคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือว่ากนย.นั่นเองนะคะ ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วก็มอบหมายให้การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยได้จัดทำรายละเอียดเสนอให้ครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่ายาวนานกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยก็เดินทางมาถึงงวดที่ 17-18 แล้วนะคะ แต่ว่าการยางเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยสักงวดนั่นเองนะคะ ก็มีพี่ป้านะหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ บุ๋มก็ติดตามข่าวสารให้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความอัปเดตล่าสุดมาอีกรอบนึงเนี่ย หรือว่าเข้าครม.กันอีกรอบนึง เดี๋ยวบุ๋มมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ รอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตามข่าวให้ค่ะ และสำหรับพี่ป้านาคนไหนอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ